ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการพฤกษาวิลล์ ห้าสิบห้าทับสอง นะคะ เป็นบ้านทาวน์โฮม สอง ชั้นหลังหัวมุมค่ะ มีขนาดพื้นที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด ตารางวา สามารถจอดรถภายในบ้านได้ หนึ่ง คัน ที่บริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีการต่อเติมหลังคาไว้ให้คุณผู้ชมแล้วเรียบร้อยค่ะ เข้ามาภายในบริเวณตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอกับพื้นที่กว้างกำลังดีค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางชั้นหนึ่งนะคะ ภายในห้องน้ำก็จะมีสุขภัณฑ์ครบครัน ที่บริเวณชั้นสองนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนแล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ และสุดท้ายนะคะ ห้อง Master Bedroom ค่ะ จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้าน มีขนาดกว้างค่ะ สามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุต แล้วก็ยังสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ส่วนอื่นๆ เพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ปีโป้จะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านทาวน์โฮม สอง ชั้นหลังหัวมุมในโซนคลองสามวากันบ้างค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการพฤกษาวิลล์ ห้าสิบห้าทับสอง นะคะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ออกแบบให้คุณผู้ชมได้ใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกค่ะ รายล้อมไปด้วยพื้นที่สีเขียว แล้วก็ออกแบบด้วยสไตล์เรียบง่ายนะคะ นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ อาทิเช่น แฟชั่นไอส์แลนด์ เดอะพรอมานาด อมอรินี เทสโก้โลตัส บิ๊กซี โรงพยาบาลสินแพทย์ แล้วก็แม็กซ์แวลูค่ะ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะ ระบบเข้าและออกโครงการด้วยคีย์การ์ด แล้วก็ระบบดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวภายในบ้านจะเป็นยังไงเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือบ้านเลขที่ ห้าแปดหกทับเจ็ดหก นะคะ เป็นบ้านทาวน์โฮม สอง ชั้นหลังหัวมุมค่ะ มีขนาดพื้นที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด ตารางวา สามารถจอดรถภายในบ้านได้ หนึ่ง คัน แล้วก็มีพื้นที่รอบตัวบ้านที่กว้างกำลังดีค่ะ เหมาะสำหรับทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ ที่บริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีการต่อเติมหลังคาไว้ให้คุณผู้ชมแล้วเรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกนะคะ สามารถบังแดดบริเวณโรงจอดรถได้ค่ะ และเมื่อเข้ามาภายในบริเวณตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอกับพื้นที่กว้างกำลังดีค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโซฟา ชั้นวางทีวี ชั้นวางของ รวมถึงโต๊ะทานข้าวที่สามารถนั่งได้ สี่ถึงหก ที่นั่งค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางชั้นหนึ่งนะคะ ภายในห้องน้ำก็จะมีสุขภัณฑ์ครบครัน ใช้งานได้อย่างสะดวกเลยค่ะ และในส่วนของโซนหลังบ้านนะคะ ก็มีการต่อเติมหลังคา คุณผู้ชมสามารถทำเป็นโซนครัวค่ะ แล้วก็ยังสามารถทำเป็นโซนซักล้างเพิ่มเติมได้อีกด้วย เดี๋ยวเราขึ้นไปชมที่ชั้นสองกันเลยค่ะที่บริเวณชั้นสองนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนแล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนห้องแรกนะคะ จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ มีขนาดกว้างกำลังดี สามารถวางเตียงขนาด สาม ฟุตได้ค่ะ ห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ก็จะอยู่ข้างๆกันเลยค่ะ มีขนาดกว้างกำลังดีเช่นเดียวกัน สามารถวางเตียงขนาด สาม ฟุตได้ค่ะ ทั้งสองห้องนี้นะคะ ก็ยังมีหน้าต่างที่เปิดรับแสงแดดแล้วก็ระบายอากาศได้อีกด้วยค่ะ และในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางชั้นสองนะคะ ก็จะมีสุขภัณฑ์ครบครัน ใช้งานได้อย่างสะดวกเช่นเดียวกันค่ะ และสุดท้ายนะคะ ห้อง Master Bedroom ค่ะ จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้าน มีขนาดกว้างค่ะ สามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุต แล้วก็ยังสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ส่วนอื่นๆ เพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ และภายในห้องนะคะ ก็มีหน้าต่างรอบด้านเช่นเดียวกัน เปิดรับแสงแดดได้ดี ระบายอากาศ แล้วก็ยังสามารถชมบรรยากาศภายในโครงการได้อีกด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการพฤกษาวิน ห้าสิบห้าทับสอง โดยเริ่มต้นจากสนามกอล์ฟปัญญาอินทรา ขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนปัญญารามอินทรา และถนนสุเหร่าคลองหนึ่งประมาณ สามจุดเจ็ด กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายขับตรงตามทาง โครงการจะอยู่ด้านหน้าเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับโครงการพฤกษาวิลล์ ห้าสิบห้าทับสอง สวยและก็น่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมคะ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามได้ทั้ง สาม ช่องทาง YouTube Facebook TikTok และยังมีแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวบรวมทรัพย์ไว้มากกว่า สามพัน รายการ ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว คอนโดมิเนียม และอาคารพาณิชย์ นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Android และ iOS สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บาร์นี่ช่วยได้